กำลังจะหลับ ตกติ้งติ้งติ้งอะไรก็เลยรีบออกมาดู
งูงอดครับงูงอด งูสองตัวนี้เป็นงูตัวผู้นะครับงูตัวผู้ แสดงว่าแถวนี้ต้องมีตัวเมียครับ เพื่อที่ว่ามันจะ มาผสมพันธุ์ตัวเมีย แต่สองตัวนี้เป็นงูตัวผู้ ไม่ใช่ว่าเป็นงูตัวผู้กับงูตัวเมียนะครับสองตัวนี้เป็นงูตัวผู้ ทั้งสองตัวเลย เพื่อมันจะมาผสมพันธุ์กับตัวเมียครับ มันได้กลิ่น เขาเรียกว่านะฟีโรโมนครับของตัวเมีย เพื่อที่มันจะผสมพันธุ์ แสดงว่าแถวนี้ต้องมีตัวเมียอยู่ เป็นงูงอดครับเป็นงูที่ไม่มีพิษ เดี๋ยวผมจะลองส่องหาดูตัวเมียแถวนี้ครับเผื่อเจอ นี่ ศึกชิงนางครับศึกชิงนาง สู้กันใหญ่เลย เอาซี่เอาซี่เอาซี่ เอาซี่ดูดูใครจะแข็งแรงกว่าใคร ศึกชิงนางครับงูงอด ตัวเล็กครับเล็กกว่านิ้วก้อย เล็กกว่านิ้วก้อยเยอะเลยครับ งูพวกนี้ เป็นงูที่ไม่ดุร้ายครับ นี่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  นานๆได้เจอครับงูพวกนี้ มาแล้วออกมาถนนแล้วออกมาถนนแล้ว นี่นี่นี่ ใครจะแข็งแรงกว่าใคร ดูสิดูสิ เอาเอา สูสีกันครับความโต นี่ตัวเท่าๆกันเลย ดูใครจะแข็งแรงกว่าใคร เขาคืองูงอดครับชื่อของเขางูงอด นี่คือ ตัวโตเต็มวัยแล้วครับ นี่ ไหน ตัวเมียพวกมึงอยู่ไหนเนี่ย ผู้สาวมึงอยู่ไหนแย่งกันอยู่นี่ ตัวเมียน่าจะอยู่แถวนี้ครับทุกคน ออกมาข้างนอกนะ รถเหยียบมึงตายนะเนี่ย สู้กันไม่เลิกเลยสู้กันยาวเลย
ยังไม่เลิกอีกอ่ะ
ยัง
ตั้งแต่ยังไม่มืดอะผมเห็นอ่ะ
มันมีตัวเมียอยู่นี่แหละ
อืม
นี่ดูมันกี้ออกมาถนนแล้วดู
ก็ไปสนใจอะเนาะ ก็มีความสุขของมันนะ
ใช่ใช่
นี่ทีแรกมันอยู่ตรงปูนนี่แหละ
ดู ตีกันแย่งตัวเมียเด ตัวเมียน่าจะอยู่แถวนี้เนี่ย
อ๋อ
อ้าว น่าจะเลิกกันยาก ใครที่ไม่รู้จักงูงอดก็สังเกตดูครับนี่ท้องเขาจะสีส้มๆครับพวกงูงอด เป็นงูตัวเล็กครับเล็กกว่านิ้วก้อย เผื่อน้องๆหนูๆเพื่อนๆที่ไม่รู้จักคิดว่าเป็นงูที่มีพิษมัน ไม่มีพิษครับงูพวกนี้ แล้วลักษณะงูแบบนี้มัน เขาไม่ได้ผสมพันธุ์กันครับ งูเขาสู้กันครับ ตัวมันเป็นตัวผู้กับตัวผู้ครับนี่ครับท้องเขาสีส้มออกแดงๆเนี่ยครับ เขาเป็นงูตัวผู้กับงูตัวผู้ครับ เริ่มแล้วครับทุกคนเริ่มแล้วเริ่มแยกย้ายกันไปแล้ว ตอนนั้นไปแล้วไปแล้วไปแล้วดูสิ เดี๋ยวผมจะลองดูตัวเมียครับว่าตัวเมียจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า ว่าจะแอบอยู่แถวนี้ไหม แต่ก็หาตัวยากครับ ไปแล้ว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  อึ๊บอึ๊บรอด รองเท้าผมไปแล้ว นี่นี่นี่ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว อ้าว รอดขาผมไปแล้วครับ โอเคครับทุกคนมันไปแล้วครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับทุกคนใครชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เผื่อจะได้ มีคลิปใหม่มาให้ชมครับ สวัสดีครับ